เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่เพจ Protorico อีกรอบหนึ่งนะวันนี้เป็น EP 2 แล้วนะฮะ โดย ต้นคลิปเนี่ยที่ผมเดี๋ยวถ้าเราไปย้อนดูนะฮะ ตอนที่ผมเนี่ยทำสูตรนี้นะ สูตรนี้เนี่ยมันจะ แปลกไปจากสูตรที่เราเคยทำมา
ใช่เลยครับ
ใช่ เพราะว่านี่ผมอยู่กับคนที่เป็นหนูทดลองผมแล้วนะฮะ
เอ้ย
อีกคนหนึ่งนะฮะ โอ๊ต ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ไงชื่อโอ๊ตชื่อโอ๊ตแนะนำหน่อยแนะนำชื่ออะไร
ชื่อโอ๊ตครับผม
กินเบียร์ทุกวันไหม
กินครับ
กินเบียร์ทุกวันนะ
กินไปเรื่อยครับผมเออ่
นี หลากหลายแดกหลากหลาย
หลากหลายหลากหลาย
แดกหลากหลายนะฮะ อันนี้ผมเตือนก่อนเลยนะฮะ เด็กและเยาวชนนะฮะไม่ควรดูนะฮะ แล้วผมทำการต้มเพื่อทดลอง นะฮะ ไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกนะฮะ วันนี้เนี่ยมันก็เป็นสูตรจริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะโคน
แดกแดกฟรีไหมครับเนี่ยแดกฟรีไหมครับเนี่ย
ก็ไม่ได้จำหน่ายจ่ายแจกไง
แดกฟรีครับผมโอเค
ใช่
ครับ
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นผมจะใส่เป็นตัวแอปริคอตแต่แอปริคอตเนี่ยผมผิดหวังกับมันนิดหนึ่งก็คือตัวแอปริคอตเนี่ย คือเวลาผมเอามาเนี่ยเขาจะแนะนำให้มันเป็น fresh หมดเลยก็คือผลไม้สด ผมใช้เป็นเปลือกเลมอนสด เปลือกส้มสด แล้วก็ตัวเมล็ดผักชีนะฮะแล้วก็บุกนิดนึงแล้วก็ แต่ตัวแอปริคอตเนี่ยผมผิดหวังมาก แต่จากถามพวกรุ่นพี่นะฮะที่เขาทำกันวงการเขาก็บอกว่าเวลา dry กลิ่นนะมันอาจจะน้อยเกินไป เพราะว่าผม dry hop เนี่ยตัวนี้ผมใช้เป็น mosaic แต่ผมมา test แล้วแหละ mosaic เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมามาก มันจะเข้าไปในกระพุ้งแก้มแล้วมันจะตีขึ้นมาบน top note ทำให้เนี่ย character เบียร์เนี่ยมันก็ได้กลิ่นของผลไม้แหละ แต่ผมรู้สึกคนเดียวไง จริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นสูตรโคนของ แบรนด์ ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะฮะว่าแบรนด์อะไรนะฮะแต่ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะ แต่เป็นแบรนด์ที่มาทำตลาดในไทยเนี่ยหลายปีแล้วแหละเขาขายอยู่ประมาณสักตอนที่เราไปกินเป็น tower ใช่ไหม ที่ร้านสิงห์อ่ะที่ร้าน tower
ทาวเวอร์ทาวเวอร์
ใช่มัน tower ละ900
หอไอเฟลหอไอเฟล
เออมันจะเป็นรูปหอไอเฟลเพราะว่า
หอไอเฟล
คอนเซปต์เขาเนี่ยเขาทำมา 1975 ก็เกือบ 500 ปีอ่ะ นะ
เออ
เดี๋ยวนี่วันนี้ผมเอามาให้
แล้วนี่เราทำแค่5 นาที
ใช่บี
แดกได้เลย
ไม่ใช่ทำนานอยู่ ซื้อนี่นะฮะ
เขาทำ 500 ปีสู้เราแดกทำ5
ตัวนี้
นาทีไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมจะให้ทาง คุณโอ๊ตนะฮะ เดี๋ยว test ในเรื่องของกลิ่นก่อนอ่ะ
เออ
ใช่
กลิ่นออกแนวเหมือนในเนี่ย เหมือนกล้วยบูดนะครับ
พ่อไงไอ้สัสไม่ใช่ มึงบอกเขาไปดีๆดิ
เฮ้ยกินเหมือนออกแนวผลไม้เหมือนองุ่นองุ่นเลย
เอ้ยใช่ไม่มึงก็ต้องตอบความรู้สึกไง เอาความรู้สึก
เอาฮาก่อนเอาฮาก่อน
อ๋อเอาฮาก่อนโอเค
เออโอเคโอเค
ไม่กลิ่นมันเป็นแบบไหน กลิ่นมันเป็นแบบที่จริงๆแล้วอ่ะมันจะแฝงมันซับซ้อนนะฮะสไตล์เบียร์เนี่ยมันเป็นสไตล์ซับซ้อน ก็มันก็จะมีเม็ดผักชีมีเลมอนมีส้มแล้วก็มีตัวแอปริคอต
แล้วมันผสมกันได้เหมือนกินเหมือนองุ่นนะครับเหมือนองุ่นนะครับผมแต่ว่ากินผลไม้
ใช่ป่ะ กลิ่นมาผลไม้หน้าร้อนอ่ะใช่ป่ะ
อ่ะผมกินเลยแล้วกัน
อ่ะลองดู
ในบ้านนี้ด้วยนะ
อะไรนะ อะไรมี
ไปแช็คดิเปิดเลยเปิดได้ไหมเปิด
เป็นไง
มีความนุ่มนะครับแล้วก็ขมนิดนึงนะครับสงสัยมันติดหนวดตรงนี้เนี่ย
มันจะขม hop เนี่ยผมใช้เป็น hop ที่ใช้ในการแต่งปรุงรสนะถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้2ตัวผมใช้ตัวหนึ่งเป็น ซาซ่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นสูตรเฉพาะของเขาโกลเด้นหรือสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้ แล้วรสชาติเป็นไง
ก็มีความนุ่ม นุ่มแต่มีความขมอยู่ในนั้น นิดนึงเดี๋ยวต้องให้คนอื่นลองมาทดลองเพื่อคนอื่นจะถูกใจสิ่งนี้
ใช่ เดี๋ยวลองเดี๋ยวอาร์ต
ยังไม่มีเมียยังไม่มีเมียไม่มีลูกนะครับตอนนี้ยังไม่มี
ถามคนที่บ้านเขายัง
แต่มันจะเริ่มแบบไม่เย็นแล้วพอมันมาอยู่ในอุณหภูมิอย่างเงี้ย
ไปตัดต่อ เอาไปแช่เย็นก่อน
เดี๋ยวมันจะลองเดี๋ยวจะต้องลอง ในเรื่องของกลิ่นแล้วก็รสชาติแล้วก็เทียบกับถังที่แล้ว
ได้
ใช่ถังที่แล้วเนี่ยจะเป็นตัว Witbier นะตัวนั้นมันจะมีแค่เปลือกส้มเปลือกเลมอนมีเปลือกเลมอนเปลือกเม็ดผักชีนะฮะแต่ผมเริ่มรู้แล้วแหละว่าเทคนิคการต้มวิสเนี่ยต้องใส่อะไรบ้าง มันจะไม่ใช่เป็นตามที่ช่องอื่นเขาทำถ้าช่องอื่นเขาทำนะถ้าคุณชมอ่ะผู้เกี่ยวกับผู้คอนเทนต์เกี่ยวกับเบียร์การทำเบียร์เนี่ยช่องอื่นเขาก็ทำใช่ช่องอื่นเขาก็ทำแต่ช่องอื่นน่ะเขาก็จะอ้างอิงจากสูตร จริงๆอ่ะถ้าผมต้มในแบบของผมเองอ่ะแม่งอร่อย
แบบไหนครับ
แบบสูตรที่ผมแบบว่าต้องใส่นาทีเท่าไหร่ second fermenter เท่าไหร่การต้มน้ำเท่าไหร่การปรุงน้ำแคลเซียมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปตามสูตรเขาแล้วเนี่ยมันจะแกว่ง เพราะว่าผมไม่รู้ว่า
ต้มกี่หม้อครับอันนี้ต้มกี่หม้อครับ
ต้มหม้อเดียว
โมเดล
แต่ใช่แต่จากสีเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองทองนะ ใช่มันจะเป็นสไตล์มันจะเป็นจะเป็นเบลเยียมวิสพวกเนี้ยสีมันจะเป็นสีทองอ่ะอาร์ตลองดู
ถือว่าโอเคเลย อืมหอมเลยนะ
ใช่ป่ะ
ใช่
กลิ่นมันได้ผลไม้
ครึ่งแก้วเลยพี่
ผลไม้แบบ
แต่มัน
ครึ่งแก้วเลย
ผลไม้ล้วนๆเลย
ใช่แต่ถ้าถามในเรื่องของการที่ผมเป็นคนทำนะผมมองว่าผม
ครึ่งแก้วเลย
มันยังไม่โอเคใช่ไหม
ใช่ผมว่าไม่โอเคแล้วแม่งห่วยมากในความคิดผมนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่บางคนกินเขาก็ชอบเพราะว่าคนเนี่ยชอบเบียร์ไม่เหมือนกันครับ
ไม่หรอกไม่ได้ยาวหรอกเดี๋ยวจะติดคุก
เหมือน มันปะแล่มปะแล่มไปนะรู้สึก ขมแล้วก็มีความฉุน
มันไม่โอเคใช่ป่ะ
ใช่เทียบกับไอ้ที่กินคราวที่แล้ว
มันคนละเรื่องเลยใช่ป่ะใช่
คนละเรื่องเลยคนละแบบกันเลยครับ
ใช่ผม
คนละรสชาติกันเลย
ก็มองว่าอย่างนั้นตัวเนี้ยมันจะออกเป็นแนวแบบ
มันจะขมไป
ใช่มัน
ขมคอเลยอะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับรสชาติมัน
มันต้องเย็นกว่านี้ถ้าอย่างนั้นมันต้องเดี๋ยวเอาใส่ตู้ฟรีซ
ใช่มันต้องเย็น
ถ้าเต็ม10 อาร์ให้เท่าไหร่เทียบกับ
ขมมาก
แบบที่แล้วที่ผมทำ
อืมเต็ม10นะโอ้ผมคงแต่มันก็โอเคมันก็ยังกิน รสชาติมันก็ยังได้อยู่ผมให้หก
ครับ 6
ใช่
หายไป4เลยนะ
ใช่ครับ
แสดงว่าทางเนี้ยใช่ผมว่าผมไม่ได้คิดคนเดียวคือเบียร์เนี่ยเราต้องพูดกันจริงๆฮะอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยแล้วก็ต้องบอกว่ามันไม่อร่อย
ผมว่า ใช่ ใช่
ใช่ไม่งั้นมันก็จะข้ามเพดานของการที่มันจะไปต่อไม่ได้
ใช่เพราะจะต้องลองผิดลองถูกกันอีกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ก็ลองดูนะฮะ
ครับผม
ก็ถือว่าก็ได้นะฮะท่านใดเนี่ยที่สนใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับใช่ผมจะได้มีกำลังใจหาคอนเทนต์จริงๆเนี่ยคอนเทนต์หน้าเนี่ยผมอยากจะไปทำน้ำตาลจะไปตามน้ำตาลโตนด ของพี่คนหนึ่งในสมาคมคราฟเราเนี่ยแหละที่อยู่ บางค้า8 ริ้วผมทักไปแล้วแหละแกบอกว่าได้ก็มาเยี่ยมชมดิแต่การถ่ายการอะไรเงี้ยผมต้องขออนุญาตทางเขาก่อนเพราะว่าเขาก็ไม่ได้สะดวกในการเปิดออกมาเป็น Public ให้ทางเราชมมันก็เป็น มันเป็น privacy ของเขาอะฮะที่เขาจะปฏิเสธเราก็ได้ใช่ไหมแหละว่าเขาจะไม่ถ่ายแต่ตรงนี้สำคัญฮะเกี่ยวกับวงการคราฟ นะฮะนี่เพื่อนๆก็เพิ่งมารู้จักกับผมนะแต่เราเนี่ยเคยไปกินหลายร้านแล้วเนาะใช่เราก็ไปเจอเบียร์แปลกๆมาเราก็มองว่าเฮ้ยมันมีเบียร์แบบนี้ด้วยว่ะไปลงเบียร์เยอรมันก็ไปเจอเบียร์ของเขาเป็นเบียร์ผลไม้แต่จริงๆมันไม่ใช่เบียร์ผลไม้มันเป็นกลิ่นของ
ครับ ใช่ครับ ตะเวนกิน ใช่ครับ
hop ที่เขาเอามาปรุงแต่ง
อ่า ใช่
ครับผมก็ ลาแล้วฮะขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ